มาเลยมาเลย Guten Morgen สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆมา มาโต้ลมหนาวใครลงกี่เซนติเมตร ไม่ได้ออกกำลังกาย ทานแล้วอุ้ยวันนี้ท้องฟ้ามองเห็นภูเขา วันนี้แสดงว่าแดดจะออกอากาศจะดีมากไป เอา ออกกำลังกายกับ Vivi ก่อนออกที่บ้านนี่แหละค่ะเรา ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่บ้านประหยัดดีไปเลย ลงแล้วทำไมใครลง ไปท่า warm ก่อนเนาะท่า warm ก่อน ท่ายูโด อืด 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 โยกไปเลยดึง ยืดแขนเรามีผ้า ขาวม้าผ้าอะไรก็ได้นะคะ ยืดมันจะได้ดึงตึงแขนเรายืด ท่านี้เกร็ง เกร็งแขนเกร็งขานะคะ ถีบกลับไป ไปแล้วบินแล้วบินแล้ว เกร็งแขนได้สันหลังบินแล้ว บินแล้ว เราต้องออกกำลังกายนะคะพี่ต้องออกกำลังกายเปิดเพลงใหม่ก่อน เปิดเพลงจดๆก่อนออกกำลังกาย warm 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 เช็คด้านหน้าเช็คด้านหลัง อันนี้ได้ ใคร ใครบอกว่าเอวเอวใช่ไหม เอวใช่ไหมคะเอวใช่ไหมไปเลยเอว ไป ออกกำลังกายกับ Vivi ตอนแรกยกมือขึ้นค่ะยกมือขึ้น มือพร้อมขานะคะ มือพร้อมขาค่ะ ใครลดไปแล้วกี่กิโลบอกเลยให้เหงื่อออกค่อยเราค่อยไปทำอย่างอื่นต่อ ไปแล้วบัดนี้ไปแล้ว สลัดไป สลัด ดังได้ยินเสียงกระดูกดังก๊อบแก๊บไหมคะ ในท่าชกมวยชกมวยไทยบ็อกซิ่ง สลัดไปสักสิบยี่สิบครั้งนะคะอันนี้คือ ขาเราก็มา test กำลังขาเรานะคะ เอ้าไม่เปิด นี่เปิดเพลง เปิดเพลงจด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 วิ่ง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  วิ่ง อันนี้คือ warm ก่อนค่ะวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง ถอยหลัง วิ่งรอบบ้านวิ่งรอบบ้าน เขย่าเขย่าลงไป เอวใครใครได้เอวไปแล้วใครเอาเอวไปแล้ว อันนี้ได้มือได้แขน อันนี้ท่าเบสิกนะคะ ก้มลงไปยืดลงไปเลย ไม่ต้องกลัว นมหก หก ซ้าย นี้ได้ ด้านข้างเรานะคะ ได้เอวเอวแล้วก็ขา อืดอืดนะคะทำดู ให้ส่วนเอว แล้วก็คุม เพราะว่าถ้าเราทานเยอะถ้าเรา แล้วก็คุม อาหารอาหารก็คือผักผลไม้แล้วค่ะ อยากหุ่นดีหุ่นสวย ต้องโยกย้ายสายสะโพกบ่อยๆนะคะจุ๊บ สลัดสลัดแขน สลัดแขน ถ้าจ็อกกิ้งกับที่สลัดสลัดแขนค่ะสลัดแขน สลัดแขน สลัดแขน เอวลดลงแล้วใช่ไหมใครเอวแล้ววืบยี่ห้าใช่ไหม ใครเอวยี่ห้าแล้ว ลงไปกี่เซนติเมตรแล้ว บิดไปเลย เห็นไหมโต้ลมหนาว ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว โต้ลมหนาว นี่เอวนะคะบิดเลยบิดไปเลยบิด เอี้ยวตัวไปเลยตรงนี้มันจะ เห็นไหมตรงเอวเรา ใครอยากเอวคอร์ดใครอยากเอวคอร์ดใครอยากเอวคอร์ด ใครอยากเอวคอร์ด ขยำขยำขยำ บีบ รีดไขมันส่วนเอว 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 นะคะรีดไขมันส่วนเอวอย่าลืมนะเพื่อนนะ วิ่งรอบบ้านวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งรอบบ้าน ทำไปจน ถ้าตีกอล์ฟใช่ไหม เอี้ยวตัว เอี้ยวตัว เอี้ยวตัวใครอยากเอวเล็ก เอี้ยวไปเลยท่าตีกอล์ฟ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 วึบ วึบอันนี้ได้ทั้งแขนได้ทั้งขานะคะ ทำไปเลยยี่สิบครั้งนะคะได้แขนได้ขา แล้วแล้วใคร ส่วนมากผู้หญิงเราปัญหาหน้าท้องใช่ไหม รีดออกไปรีดออกไปรีดออกไปเลยหน้าท้อง ถีบไปจักรยาน ถีบจักรยานบนบกร้อยค่ะ กำลังแขนขาดีแล้วก็สุขภาพดี เริ่มเหงื่อออกแล้ว เริ่มเหงื่อออกแล้ว เริ่มเหงื่อออกแล้วค่ะ เอ๊ะทำไมเพลง ทำไมเพลงไม่มันเลย เปิดเปิดเลย เพลงมันๆอยู่ในเนาะบัดนี้ เสียงพิณเสียงแคนบ่ จวดจวดไปเลย ไปทำดูนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะได้ รักสุขภาพ รักสวย รักงามสุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ เอาไปทำดูนะคะเพื่อน ไปแล้วเหงื่อออก เหงื่อออกอันนี้กับผ้า เห็นไหมเขาเล่นยูโดเล่นกับผ้า รัดเอวไปเลย ผ้ารัดเอวแบบไปทำดูออกกำลังกาย อย่าลืมออกกำลังกายนะเพื่อน นะคะ ไปแล้วค่ะ น้ำอยากได้สัดส่วนที่ดีอยากได้ หุ่นดีหุ่นสวย อย่าลืม ออกกำลังกายให้เวลากับตัวเองด้วยนะคะ love love ทุกคนที่ให้กำลังใจ Vivi สู้สู้ สู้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 ไปพร้อมกัน